พี่น้องสวัสดีบุสุคนบุสมองสบอนพวกเราส่งเอินคือเอาพี่น้อง มื้อนี้เข้าป่าหาตักแตนหาจักสิได้หรือบ่ได้นะพี่น้องเนาะ มื้อแรก เฒ่าแม่ เจสแดกน้องอันนี้ สาวโพสีเจต่อยค่ะ หาตักแตน ตีไปตามใบตองพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
หาไม้ตีนะแม่เฮ้ย <coughs> ได้เลยนี่ น้องอันนี้ได้แล้วพี่น้องมาเบิ่งในนี่โอ้ย โอ้ย โตตากะแตน วิธีหา คือไม้เขี่ย เราเบิ่งเราสอบตอนต่อไปนะพี่น้องเนาะเฮาสิได้หรือบ่ได้ พี่น้อง ตอนนี้ก็มาได้3โคกแล้วได้จักโตแล้วเฮ้ย
ได้
ได้ว่าจะจักได้จักโต นี่ใส่
นี่
จักโต
มันสี่ห้าตัว
4 5โตคนไหนใส่จับดินดีกว่าบ่เห็นบ่ได้ปิดบ่ได้นะ ตะกะแตนแดงพี่น้องเอ้ย เออ
หนึ่งตัว สองตัว
สอง
สามตัว สี่ตัวเนี่ยเข้าไปแล้ว
แม่ จับจับ ตามรถ
โอ้ยปล่อยไปเลย
ปล่อยไปเลยค่ะ ได้หาโต
ได้หาตัว
บาลิกได้หาโตพี่น้อง
ไปสองตัวได้หา
อันนี้ตั๊กแตนแดง มันเจ็ดแดง มันก็มัวแต่ว่า ไม่เฮา เอาไหมเอาเฮ้ย แม่จะได้จักโตแล้วแม่ ถ้าแม่ได้4 5โตแล้วพี่น้องเฮายังบ่ทันได้จักโตเอา คงไม่ทอนได้นะ นี่เด้ปาดพี่น้อง น้องอันนี้คือได้ลายแท้ในใส่นี่ ใส่ธงผู้ได้แต่ตัวแม่ พี่น้องเอ๋ย มานแท้ ไปต่อพี่น้องเอ๋ย ชีพก็โต เฮาสิไปสัมผัสแต่ละคนแต่ละคนพี่น้อง ว่าสิได้จักโต ต่อไปก็คือ สัมผัสน้องพอซีก่อนพี่น้อง ได้จักโตเลย
ได้ตัวเดียว ได้ตัวเดียว สวัสดีพี่น้อง
ได้จักโต ได้โตเดียว
แต่ลายสามตัว
สัมผัสเจ๊ต้อย
สบายดี
ได้จักโต
เบิ่งตักแตนนั่งได้
อ้าย
สิบ่คำบ่เนาะ
<laughs> มาเบิ่งแล้วซบต่อไปพี่น้อง ม่วนแน่นอนมื้อนี้เลาะป่าเลาะดง ไผก็บ่สู้น้องอันนี้บ่ได้จักคน ย่านของใหญ่น้องโพสีอยู่แถวเจ๊ต้อยวะ โอ้ป่าพี่น้องเอ้ยไปเรื่อยๆ
นี่นั่งเลยกินอยู่บ่เนาะเนาะ
นางก็สิได้กินอยู่บ่ว่าซั่น เจ๊ต้อยว่า อันมันย่านของใหญ่อันน้องโพสีผู้ คัดลังอีกได้
ไม่ใช่กินแล้วแหละ
ตัวแรกของเฮาพี่น้องเอ้ยอ้ำคือมั่ววะ มันคือมั่ววะ เทิกดำ
แล้ว
โอ้น้องโพสีเห็นแล้วเอ้าคูบ บ่ทัน ได้แล้วพี่น้องน้องโพสีได้แล้ว เทิก
เลิกด่ามึง
ดำพี่น้อง <laughs> โพสีได้เทิกดำเอา ทันบ่
ไปเช้า
โอ้ย ไปซ้ำมาใส่ เทิกดำอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เลิกด่าก็เลิกได้พ่อมอีก
คือมันแถวบัดนี้สิ
มึง มันออกของนั่งอยู่บ่ ว่าบ่ออกบ่ออก
มาออกว่าแล้วถือของใหญ่
มันจนตัวน้อยๆ
ตัวยังเนี่ยนะ
เพิ่นบ่ชอบของใหญ่ค่ะพี่น้อง
บ่ชอบของไง
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> หนาเจ๊ใส่แดกคือขาวแท้
หน้านั่งยังบ่ได้ล้างหน้าหน้านั่งยังบ่ได้ช่วยอยู่มื้อนี้ ไปก็เอิ้นก็เลยมาซะ
หน้านั่งสวยแล้วแต่ไปลงตับยกเสาต่อ
โอ้อาชีพของนางคือโจกเต่าอันนี้ก็ได้ ลองธงขาดด้วยนี่ เอาพี่น้องไล่ เอา โตยังตัวแม่ป่ะ โอ้ปะต้องไปไล่มันชี้เขาว่าเทิกดำนะ
ได้แล้วได้แล้ว
แล้วบ่
จับได้แล้ว
ได้แล้วว่ะสันพี่น้อง เอาพี่น้องจะเห็นยังเฮ้ย ตักแตนว่าสันพี่น้อง เราเรียกว่าเห็นตักแตน ไม่ใช่เฮ้ย โดดคู่มาแล้วเฮ้ย โดดคู่เอาอย่าต่อยนะเหยียบไม่ตัวนะ นะมันเบียดแล้วนะเฮ้ยมันเบียดแล้ว มันเบียดแล้ว คอย จับ ไปไว้ดีกว่า ปึ๊บ นี่นั่นนั่นเฮ้ยไปแล้วพู ไปจับต้นไม้ต้นน่ะ นี่นะ พี่น้องบริกไรตักแตน โอ้ยก็เดี๋ยวสิบ่ได้ โตแม่พี่น้อง โตบักไงไข่ ได้จักโตเลย
แต่ข้างในหลายตัวอยู่
ได้หลายโตแล้วว่าสั้นมีแต่โตแม่
เขานับ
หนึ่งโตน้ำเฮาสอง สาม สี
สี่
่ ห้า
ได้หาตัว
สุดก้อนก็ได้หาพอดีเป็น10แล้วพี่น้องเอ้ยบาลิกนะพี่น้อง มานี่ที่เฮานะได้โตเดียว เป็นมือกล้องไปซะก่อนว่าสั่น พี่น้องเนาะไป เอาเบิ่งแล้วส้มต่อไปอีกพี่น้องเอ้ย มวนไงง่องแน่นอนมือนี้ เลาะป่าเลาะดง น้อง มาฮอดตอนนี้กะ เฮาสิพาพี่น้องไปหาบราวลิกพี่น้อง เราเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าบราวลิกเพิ่นได้จักโตอีก จักอยู่ไส น้องเอ๋ยน้องเอ๋ย ดิสเดอยู่นี่นี่เอง นี่ใส่เฮ้ย นี่ใส่ได้นะ เอามา เขาบอกให้ฮัก หนึ่งโต สองโต สามโต สี่โต ห้าโตอีกแล
ได้หาตัว้
วพี่น้องจะได้ว่าสิพี่น้องจะว่าเอาโตเก้ามันบริแมนได้พี่น้องเลย โตไม่แล้วนี่นะ ได้หาโตสัน พี่น้อง ความห่วยความห้องมาแล้วตอนนี้ มาเบิ่งน้ำกัน เทื่อที่สี่แล้วนี่ว่าบาลิกที่ได้จักโต เอานับมาอีแม่นะ มีการนับอีกเลย หนึ่งโต สอง สาม สี่ ห้า
ห้องแม่ทอดนะแม่ชู
หก เจ็ดเอ้าเจ้าคือได้ตัวแม่เฮ้ย แปด เก้า 10 11 12 13โต13โต พี่น้องเอ๋ย เอาทางน่ะเซตแล้ว
นี่
รวมตัวกัน
ต้องมาทอดไหมชู
เอาเจแสดงเหี้ยพี่น้อง <laughs> เจต้อยนะเซตแล้ว
นี่เท่านี้มีอยู่เห็นอยู่ได้ชู
เจแสดงไปแสดงเอินหาดูสิ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ อู้อยู่ผู้ว่าสัน
แถวนี้นะเห็นอยู่ไหนข้างนอก
เอ้าพากันนั่งหมดละบ้านนี้ รอเบิ่งตอนต่อไปนะพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ๋ย ตอนนี้ก็กำลังพากันย่างลบเมื่อ กลับเมื่อว่าเลยลบเมื่อ โอ้
มันก็จะรวบแล้วเนาะมือ
เลียนแถวกันเลยสร้อย เจต่อยน้ำหนา มาเบิ่งด้วยโพซีของตัวนะ เบิ่งของน้องโพซีเป็นคนแรกสัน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  อ้าว พี่ชายพี่น้องเห็นอยู่ กลุ่มสองคนกินอิ่มไม่ดอก
เจ๊เจ๊ปะเจ๊จ้อย
เจ็ดเลอะแล้ว เดี๋ยวย่างไว้แล้วก็เฮ้ย กลับเมือแล้วค่ะพี่น้อง
บ่เคยหานะเพื่อน
ในซ้ายมาให้เบิ้งในจะต้อยของนะเลยจะโตเลยเดี๋ยวนี้นะ
เครื่องเช้านี่แล้ว
อยู่เพิ่มไปแม่
เครื่องเช้านี่แล้วบ่ได้
เครื่องเช้า
นั่นเด้
ใช่
เครื่องเช้า
เห็นบ่พี่น้อง <laughs>
โอ๊ยไปเลย
แหละ
ความหลาย
ความหลาย เฮาสิพาไปเบิ่งของสุดท้ายของเฒ่าแม่ จะคนว่าสี่คนพี่น้องบ่ต้องนับเฮาดอก <laughs> สี่คนของตัวนี้นะคันสินับเฮากับมันคือสิโพด
ร้อยร้อยร้อยตัวนี้ของตัวนี้
มันไปอีกได้แม่ พูนพี่น้องเอ๋ย เห็นบ่อยู่ยัวอยู่พี่น้อง
ตั้งโคบเบิ่งบ่
จนบรรยากาศเปิดเบิ่งเนี่ยมันไปมันลายโพด ไป
ทำไมทำป้าเบี้ยนน้ำหมองเบี้ยนอาหารน่ะนะ เนาะ
เนาะไปสิได้หลาย ตอนนี้ก็จะกลับเมื่อแล้ว เอาก็สิได้ลาคลิปไว้เพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพอกันไหม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเอิร์ดเด้อพี่น้องเด้อพี่ปานยังขอโทษขออภัย ลาเลยพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่